สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นี่คือซีรีส์ของคนรักเก่าทั้งธาตุทั้งสี่ที่แป้งติดคลิปนี้ไว้นานมากๆแล้วนะคะ แต่วันนี้อยากกลับมาทำให้เพราะว่ามีเวลาว่างแล้วนะคะทุกคนนะแต่ยังไงฝากนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปต่างๆในช่อง YouTube แป้งด้วยนะคะ รวมกระทั่งรวมกระทั่งแม้กระทั่งคลิปทำบุญนะคะกับอาจารย์ซันนะคะ แล้วก็คลิปใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ได้ collab กับที่ทางพี่หมอบีนะคะ ไปดูกันว่าเรื่องราวของสถาติมันคืออะไรอ่ะประมาณนี้อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ซีรีส์เก่าของชาซีรีส์ซีรีส์คนรักเก่าโทษทีจ้ะซีรีส์คนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เริ่มกันเลยค่ะคำถามแรกค่ะชนวนเหตุที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องเลิกลากันคืออะไรคะอืมอ่าอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนอยู่กันเป็นแบบครอบครัวหรือบางคนบางท่านถึงขั้นแต่งงานถึงขั้นจะแต่งงานกันแล้วจะมั่นหมายกันแล้วครอบครัวรับรู้ญาติพี่น้องรับรู้ทุกคนรอบตัวเขารับรู้หมดแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้อืมแล้วก็มีโครงการหรือมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินต่างๆที่วางโครงการเอาไว้ด้วยกันด้วยนะคะเนี่ย King of Pentacles ถือเหรียญนะอืมความสัมพันธ์ของพวกคุณมันมันดูเงียบๆพักหลังมาเหมือนกับว่าพวกคุณทั้งสองคนอะไปโฟกัสเรื่องอนาคตมากจนเกินไปไปโฟกัสในเรื่องของเรื่องของตัวเองมากเกินไปหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกคะไพ่ The Sun อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะน่าจะเป็นคุณหรือเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้คุณมีการเดินทางไกลหรือเขามีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไกลอันนี้บางคนบางท่านคุณอาจจะคบกันเป็นแฟนกันมานานแล้วทุกคนรู้จะมั่นหมายหรืออะไรต่างๆกันแล้วแต่ว่าเขาอาจจะต้องเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศนะคะเออจริงๆความสัมพันธ์มาในจุดที่ดีมากๆเลยนะไพ่ The Sun มาในจุดที่โอเคมากๆต่างคนต่างมีใจให้กันมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันมันมาถึงจุดที่แบบว่าจะลงหลักปักฐานเลยสำหรับคนที่เอ่อสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในเรื่องคนรักเก่านะคะแต่สุดท้ายแล้วพวกคุณห่างกันเพราะเรื่องของการของทางไกลบางท่านคุยกับชาวบางท่านคุยกับชาวต่างชาติมีสาเหตุและชนวนหลักอะไรอีกของความสัมพันธ์นี้ Chariot ข้อที่หนึ่งนะคะ กรณีแรกคือมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาก่อน ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาระหว่างช่วงที่คุณกับแฟนอะห่างกัน ช่วงที่คุณกับคนรักอะห่างกัน หรือมีการเดินทางไกล เขาเดินทางไกลแล้วช่วงนั้นอะห่างกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า คนที่คนที่ทำงานใกล้กับเขา หรือว่าเคยคุ้นเคยกันนะคะ แล้วเหมือนกับว่าความจริงมันถูกเปิดเผย แล้วพวกคุณอะแล้วก็จับกันได้ energy ที่หมอได้รับรู้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณนอกใจก่อนแล้วเขาไปนอกใจกลับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเขานอกใจคุณก่อนแล้วคุณไปนอกใจเขากลับ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นแค่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่นอกใจกันเท่านั้นเอง แต่หลังจากแล้วความสัมพันธ์นั้นพวกคุณก็อโหสิกรรมและให้อภัยกันนะ ให้อภัยกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วพอให้อภัยกันไปค่ะ ความสัมพันธ์มันก็เบื่อน่าเบื่อ คุณพยายามปรับตัวแล้วนะ คุณทั้งสองคนพยายามปรับตัวแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันค่อนข้างน่าเบื่อเอื่อยๆอัศวินถือเหรียญนะคะ แต่คุณทั้งสองคนเนี่ยพยายามปรับตัว พยายามปรับเปลี่ยนทุกอย่างเห็นไหมคะ ไพ่ Temperance หมายถึงน้ำอยู่ใน control เห็นไหมคะ หมายถึงว่าพยายามปรับเปลี่ยนพยายามถ่ายเทความรู้สึกกันไปมา แต่ว่าความรู้สึกเหล่านี้มันยังค้างติดอยู่ในหัวใจ ความรู้สึกดีๆ แทนที่จะให้อภัยกันให้มันผ่านไปก็มันให้อภัยไม่ไหว มันนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ มันนึกถึงแต่เรื่องเศร้าๆ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณมัน เริ่ม drop ลง เริ่ม drop ลง จนสุดท้ายความสัมพันธ์เปลี่ยนเป็นการเลิกลา Six of Swords แต่ในใจของพวกคุณก็ยังมีกันและกันอยู่ มันเหมือนไพ่ไพ่หกดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่พวกคุณทั้งสองคนนี้นะคะ ยังมีความรักความรู้สึกดีต่อกันอยู่ แต่ห่างกันเพราะว่ามันเข้ากันไม่ได้แล้ว มันมันมันเหนื่อยแล้วมันมันรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่มันค่อนข้างที่จะค้างคาใจกัน แล้วมันต้องห่างกันไปก่อน สักพักหนึ่ง นะ อืม ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนคุยเก่าหรือคนเก่าคนรักเก่าหรืออะไรก็ตาม คือคุณทั้งสองคนรู้สึกเหนื่อยแล้ว ปัญหามันมีหลายด้านเหลือเกิน ทั้งเรื่องปัญหาด้านทางไกล อยู่กันคนละที่ หรือปัญหาอยู่อยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็ไม่ยอมเดินทางมาหากัน หรือปัญหาที่สองก็คือว่าเขาไม่ได้ใส่ใส่ดูแลความสัมพันธ์มันจากตอนแรกมันมีความสุขมากเลย แต่อยู่มัน drop ลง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  หรือในกรณีบางคนบางท่าน เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า เป็นสถานะไม่ชัดเจนแต่เป็นรักซ้อนนะ แต่ก็เหมือนกับมันห่างไกลกันเหลือเกินอ่ะ คือ การสื่อสารกันก็สื่อสารกันคนละครั้งคนละคราวช่วงเวลาไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เริ่ม drop ลง drop ลง แต่พวกคุณมีความรู้สึกที่ยังดีๆต่อกันอยู่นะคะ อืม ทีนี้ขอดูต่อค่ะ เขาชีวิตตอนนี้เขาเป็นยังไงคะ Strength ตอนนี้เขาอาจจะไปอยู่กับคนรักเก่าหรือคนที่เขามีอยู่นะคะ ตอนนี้เขาไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน มีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องทำเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่เขาเองจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าจะต้อง เอ่อ สะสางเนี่ย เป็นไพ่เจ็ดถ้วย เต็มไปหมดเลย แล้ว แล้วตอนนี้ชีวิตเขาอะไม่มีอะไรลงตัวสักอย่าง ไพ่เจ็ดถ้วยออกมาอย่างเงี้ย คือชีวิตเขาหรือเรื่องราวชีวิตของเขามันไม่มีอะไรที่มันลงตัวเลยสักอย่างเดียว เรื่องความรักก็ไม่ลงตัว เรื่องการงานการเงินก็ไม่ลงตัว ไม่มีอะไรลงตัวเลยนะคะ อืม The Lover The Lover ความสัมพันธ์เขาที่มีอยู่ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่ามีสองสามคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เสมอเลย ถึงแม้ว่าคุณจะห่างกับเขาไปแล้ว ก็ยังมีคนอื่นเข้ามาพัวพันในชีวิตเขานะคะ อยู่เรื่อยๆ อืม ทีนี้ดูต่อค่ะ ตอนนี้ตัวคุณค่ะ ชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Five of Swords ชีวิตคุณก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ปัญหากับคนในช่วงนี้นะคะ อ่า ต้องมีการเดินทาง ได้เดินทางในช่วงนี้ อ่ะ แต่คุณดูมีความสุขกว่าเขานะ ชีวิตคุณวุ่นวายก็จริง ปัญหาเยอะแยะมากมายก็จริง แต่คุณได้เดินทางท่องเที่ยว ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ได้ ได้รู้ว่าตัวเองจะต้องการอะไรนะคะ คุณแฮปปี้กับมันนะคะ เก้าเหรียญ ผู้หญิงเก้าเหรียญก็คือแฮปปี้กับมันนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ คุณมีความสุขกับมัน คุณมีความสุขกับสิ่งที่เป็น คุณมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณยอมรับและ และเข้าใจมัน แต่ถามว่าลึกๆคุณเสียใจกับสถานการณ์นี้ไหม เสียใจเป็นอย่างมาก ไพ่สามดาบ เสียใจเป็นที่สุด เสียใจจริงๆ แต่อย่างที่บอก Ace of Swords ออกมา คุณพยายามจะตัดใจให้ได้มากที่สุด และไม่อยากเข้าไปเข้าข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เพราะมัน toxic และมันเหนื่อยมาก ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนรักเก่าของคุณ หรือคนคุยเก่า หรือคนเก่าๆคนนี้ที่คุณนึกถึง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาลืมคุณไปหรือยังคะ Justice ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความที่เขายังไม่เคยลืมคุณนะ ยังนึกถึงคุณอยู่วนๆซ้ำๆนะคะ ยังมีความรู้สึก ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ แต่ Justice เป็นไพ่ของการที่ยังไม่ลืม แต่ก็ยังไม่คิดที่จะกลับไปนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ เคยคิดถึงยังไงก็คิดถึงอย่างนั้น Ace of Pentacles คือการทำอะไรเหมือนเดิม ทำอะไรวนๆ ทำในสิ่งที่เคยทำ ไปที่ไหนผ่านไปตรงไหนที่เคยไปกินข้าวกับคุณ หรือมี memory เก่าๆอะไรที่เคยทำกับคุณที่ไหนอะไรยังไง เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ เขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมากับความสัมพันธ์นี้คะที่เลิกลากันไป ไพ่ The Tower มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขารู้สึกว่ามันเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน มันยังไม่ทันตั้งตัวเลยกับสิ่งที่เราต้องห่างกัน ที่เราต้องเลิกกัน ไพ่ไพ่ Queen of Wands คือการที่ มันเป็นการที่เขาตั้งใจที่จะมองไปข้างหน้านะ แต่เขาก็เหมือนยังตกใจอยู่ อืม เขามองคุณอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ เขาคิดว่าคุณถูกหรือผิด เฮ้ย แต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณผิดเลยนะ ไพ่ The Empress ออกมาแบบเนี้ย เขาไม่คิดว่าคุณถูก เขาเขาไม่คิดว่าคุณเป็นคนผิดเลยนะคะ เขาเขาคิดว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด แต่ไพ่สามไม้เท้าออกมาใบแรกมันหมายถึงว่าเห็นไหมล่ะ สาเหตุเนี้ยที่เขาคิดที่เขาคือเขาไพ่สามไม้เท้าก็คือจบแล้วนะใบเดียวจริงๆแล้วคือการแบบ เขามองว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรอะ ถ้าคุณผิดจริงอะเขาไม่เอามือจับไม้ไว้อย่างนี้หรอก ไม่งั้นเขาไปแล้วเขาเดินไปข้างหน้าไปกับเรือสำเภาลำนี้แล้วค่ะ อืม นะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่ง Four of Cups แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าคุณก็มีความน่าเบื่อในอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความน่าเบื่อ คุณทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ คุณเหมือนกับ บางทีบางครั้งคุณชอบทำสงครามเย็นกับเขา เขาก็รู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายนะ อืม เขาอยากกลับไปไหมคะ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม โอ้ ไพ่ออกมาเป็นคนสองบุคลิกนะคะ อ่า ภายนอกเขาดูเหมือนไม่คิดอะไรทั้งสิ้นค่ะ เก็บอารมณ์เก่งมากค่ะ ราชาถือถ้วย แต่ภายในเป็นดั่งไฟ Fire King เอ่อ King of Wands ชัดเจนมากว่าใจลึกๆ เขาอยากกลับมา แต่ตอนนี้เขา พยายามข่มสัญชาตญาณของเขาอยู่ นะคะ เนี่ย พยายามปรับตัวอยู่สองเหรียญเห็นไหม อ่า พยายามปรับตัวอยู่ว่า เออ ไม่ควร ไม่ควรนะ ไม่ควร ถ้าเรายังไม่พร้อม ถ้าเรายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งกลับมานะคะ อืม เขากลัวว่าการกลับมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ารอบนี้อีกอ่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันจะดูแย่แย่แย่ลงไปอีกนะ ทีนี้ขอดูต่อค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา คุณลืมเขาไปหรือยังคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณลืมคนรักเก่าของคุณไปหรือยัง จริงๆคุณก็ยังไม่ได้ลืมเขานะ คุณมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กับการที่อยากจะถามเขา อยากจะรู้ว่าเขาทิ้งไปทำไม อยากจะรู้ว่า ทำคุณเดียวดายทำไม แล้วอยากจะรู้ว่าทำไมเขาไม่ชอบอธิบายอะไรเลย ทุกครั้งที่มีปัญหา ทุกครั้งที่เดินจากไป คุณคิดถึงเขาไหมคะ ยังคิดถึงเสมอค่ะ ทุกๆครั้งไพ่ใบนี้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เขาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้คุณอะ ทำให้คุณลุกขึ้นมาทำงานได้ ทำให้คุณมี inspiration ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าคุณคิดถึงเขาทุกครั้ง เวลาที่คุณอยากจะปลุกไฟตัวเองขึ้นมา คุณก็นำเขามาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ อืม เหมือนกับว่าคุณ คุณแบบสิ้นหวังแล้ว แต่เหมือนคุณก็หลอกตัวเองอีกทีว่า เออ เดี๋ยวเขาก็กลับมา มันก็ทำให้คุณรู้สึกลุกขึ้นมาสู้ นะ อืม คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาคะ กับความสัมพันธ์นี้ สิบไม้เท้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกคุณแบกภาระของความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว คุณเป็นคนที่แบกภาระของความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว คุณมองคุณมองเขาอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณมองว่าเขาอะเหมือนเป็นคนที่แบ่งเวลาให้กับคุณอะแค่แบ่งอะใช้คำว่าแค่แบ่ง แบ่งเวลาอันน้อยนิดมาให้กับคุณอะแต่คุณอะให้เขากลับไปเยอะมากกว่า อืม อีกใบหนึ่ง อ่ะ Seven of Swords คุณรู้สึกเขาไม่เคยจริงใจกับคุณเลย ขนาดเวลาขนาดความรู้สึกต่างๆ ยังต้องแบ่งมา อืม คุณอยากกลับไปหาเขาไหมคะ อยากกลับอยู่ค่ะ คุณยังอยากกลับไปหาเขาอยู่เหตุผลเพราะอะไรขอดูซิ กลับไปเป็นเพื่อนก็ได้ กลับไปเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ Three of Cups คุณอยากกลับไปหาเขา แต่กลับไปเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ เหตุผลอะไรอีก คุณยังลืมเขาไม่ได้อ่ะ อืม ว้ายมันมีอีกกรณีด้วยนะคะทุกคน ขออนุญาตขอโทษที คนรักเก่าของคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส แล้วเขากลับไปคบกับคนที่เป็นเพศเดียวกัน อ่ะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ อืม แต่จิตใจของคุณคือคุณอยากกลับไป ยังอยากกลับไปหาเขานะ ยังอยากกลับไปทำความให้เขาแบบ เหมือนคุณสงสารเขากับสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะ คือเขาโดนภาวะกดดันหลายๆเรื่องเลยค่ะ เขาอาจจะเจอเรื่องภาวะคนรักเก่าของเขาหรือคนรักของเขาที่มีอยู่โขกสับเขาอะไรเงี้ย คุณได้รับรู้เรื่องราวของเขามาเยอะอ่ะ คุณก็รู้สึกยังมีความเมตตาสงสารเขาอยู่นะ อืม ทีนี้ดูต่อค่ะ สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ พวกคุณทั้งสองคนจะเป็นยังไง จะได้กลับมาคบกันไหม ห้าใบก่อนสรุป โอ้ย โอเคนะ ได้กลับมาคบกัน คุณทั้งสองคนจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูพระชัดเจน แต่ตอนแรกสถานการณ์จะต้องบอกเลยว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันค่อนข้างที่จะติดขัด ก็คือมีอีโก้ทั้งคู่ เงียบใส่กัน มีแต่ความเงียบ ตัดใจแล้ว ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมาไม่ถูกต้องถูกที่ถูกทาง ตัดใจแล้วค่ะ จบแล้วไม่ได้สนใจแล้ว ไม่อยากทำให้มัน ไม่อยากทำให้มันผิด แล้วความสัมพันธ์นี้มันมีความสัมพันธ์เยอะเกินไป คนเยอะเกินไปไม่เอาอีกแล้ว แต่ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมา แต่นี้ในกรณีบางคนบางท่านอย่าผิดศีลธรรมนะคะ ไม่เอานะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาค่ะ กลับมาคบกัน แต่แอบแอบคบกันต้องระวังนะคะ ไม่เอาไม่ควร แต่อีกกรณีนึง อันนี้บอกเลยเป็นไพ่คู่ อ่า ใครที่เลิกลากันไปแล้วค่ะ ชัดเจนมากเลย ว่าคุณทั้งสองคนจะได้กลับมาคบกันค่ะ กลับมาคบหาดูใจกันเป็นแฟนกัน สถานการณ์ของความสัมพันธ์จะได้กลับมาคบกันเป็นคู่กันเลยค่ะนะคะ นี่ Queen of Cup กับ King of Swords นะคะ อืม คือคุณจะเป็นคนใจเย็นขึ้น ส่วนเขาจะเป็นคนหนักแน่นมากขึ้นนะคะ เออ เป็นราชาราราชาราชินีที่ที่เข้ากันได้นะ อืม ทีนี้ดูกันต่อค่ะว่า เออเขาคิดยังไงคะกับเหตุการณ์ต่อจากนี้ไป หลังจากนี้ หลังจากที่กลับมาคุยมาคบกันแล้ว เขาจะวาดความสัมพันธ์ของเราใหม่ทั้งหมด เนี่ย มันเป็นการเหมือนกับว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ทั้งหมด Page of Wands จากที่เคยน้อยใจ จากที่เคยปกปิดความลับ จากที่เคยดื้อรั้น จากที่เคยหัวดื้อ ทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยนะคะ แล้วเขาจะไปเคลียร์กับคนอื่น ๆ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ให้หมด แล้วก็จะมีเพียงแค่ใจดวงเดียวมอบให้คุณนะ อืม โรแมนติกมาก ๆ คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้คะพอได้กลับมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าในตอนแรกคุณเครียด คุณไม่คิดว่าจะเขาจะจริงจังกับคุณ เขากลับมาคุณยังมีความหวาดระแวงอยู่นะคะ แต่คุณก็ให้โอกาสเขาดูสิ คุณให้โอกาสผลไม้ที่เติบโตขึ้น คุณให้โอกาสเขา ยืนมองดูเขา คุณจะให้เขาเป็นผู้นำทางทางทาง คุณจะให้เขาเป็นผู้นำในสถานการณ์นี้ ก็คือนั่งรอดูเขาไปเรื่อยๆ ให้เขาเป็นผู้นำว่าเขาจะทำยังไงต่อดูซิเขาจะทำแบบไหนกันแน่ เขาจะทำยังไงกับคุณกันแน่นะคะ อืม ทีนี้คือคุณไม่ได้ขวนขวายแล้วอะที่จะแบบทำอะไรให้เขาอะคุณจะให้เขาทำอะไรเพื่อคุณบ้างประมาณนั้นอะกับสถานการณ์ของการกลับมารอบนี้นะคะ อืม ข้อความที่เขาอยากบอกคุณค่ะ Ten of Swords Ace of Cups ว้าว จบสวย ที่ผ่านมาผมรู้หรือฉันรู้ว่าทำให้คุณเหนื่อย แล้วคุณจะต้องเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้มาหลายครั้งหลายครามากแล้ว แต่รอบนี้การกลับมาของฉัน ฉันจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริง ฉันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ฉันจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง Ten of Cups ค่ะ อืม ต่อไปค่ะ ข้อความที่คุณอยากบอกเขาใบแรก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันการกลับมาครั้งนี้ของความสัมพันธ์ คุณอยากบอกว่า ฉันก็ไม่รู้ ฉันว่าฉันก็ไม่รู้ ฉันไม่กล้าที่จะจับต้องมันสองดาบ อืม แล้วอะไรต่อ แต่ฉันก็ยินดีที่จะให้คุณกลับมาไพ่ Six of Cups ใบสุดท้ายค่ะ The Star คุณเป็นเหมือนสิ่งที่หล่อหลอมหัวใจของฉัน เป็นสิ่งที่เยียวยาฉัน ยังไงฉันก็จะให้โอกาสคุณไพ่ The Star โอ้ คุณบอกรักกันผ่านหมอใช่ไหมเนี่ย <laughs> ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าคนรักเก่าแต่เป็นสถานะไม่ชัดเจน สถานะไหนก็ได้หรือสถานะงงๆก็ได้นะคะ คนคุยเก่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ดูได้หมดนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ อืม คำแนะนำของเขาค่ะ ขอหนึ่งใบ เอ่อ คำแนะนำของเขา คำแนะนำของเขาค่ะ ขอเป็นไพ่ Oracle Card แล้วกันเนาะ คำแนะนำของเขา หนึ่งใบเหรอ เอาสามใบดีกว่า สักสามใบ คำแนะนำของเขานะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ Release เดี๋ยวหมออ่านก่อน Release May You Lay Down โอเค ไม่ต้องอ่านละ อ่ะ โอเค อ่ะ อย่างนี้เลย หมออ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกของเขาคือการให้เขาปล่อยวางภาระทุกอย่างของเขาลง หรือว่าไม่ต้องคิดถึงเรื่องอดีต ถ้าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะว่าการกลับมาเมื่อกี้ที่หมออ่านอ่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอ่ะพยายามจะกลับมาจริงๆ แล้วก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะ ตรงไหม โอเค อ่ะ อืม นะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือไพ่ Beauty นะ ก็เหมือนกับว่าให้เขาอ่ะมองทุกอย่าง แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นเป็นความหมายที่เหมือนกับว่า เอ่อ สัมผัสถึงศิลปะของธรรมชาติอีกครั้ง จริงๆ แปลความหมายเป็นเข้าใจภาษาง่ายๆ คือว่า ลองมองทุกอย่างกับความรักครั้งนี้ให้มันดู ดูเป็นสิ่งที่สวยงาม อ่า นะคะ จริงๆคำแนะนำนี้อาจจะเป็น เป็นคำแนะนำทั้งของคุณและเขาไปเลยอ่ะ โอ้ ทั้ง ทั้งคุณและเขาเลย ก็คือให้พวกคุณทั้งสองคนน่ะ ปล่อยวางภาระของความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เคยเนี่ยเป็นปัญหาในอดีตไปทิ้งไปให้หมด แล้วมองทุกอย่างให้สวยงามนะคะ อืม แล้วไพ่ใบนี้ชัดเจนมากเลย ศรัทธาจงมีความเชื่อและศรัทธาและไว้วางใจและสงบ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ ไพ่ Oracle Card พูดเลยว่า ชาวธาตุดินพฤษภมันความธาตุดินพฤษภกันมังกร สถานะของคนรักเก่า ความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะกลับมาและเป็นไปได้และมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม บางคนถามว่าการพยากรณ์นี้มีผลกี่เดือนคะ สามถึงหก เดือน หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นในปีหนึ่งนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เพราะตอนที่หมอตั้งจิตอธิษฐาน ตอนพยากรณ์เนี่ย หมอพยายามอธิษฐานว่าขอให้คำพยากรณ์นี้แบบทำนายได้ไกลๆมากที่สุดนะคะ อืม อันนี้ก็มีบางคนในกรณีบางท่านบางคนอาจจะเลิกกันไปสามปีแล้วก็กลับมา หรือบางคนนะคะ ฟังคำพยากรณ์หมอนี้ แต่ปีครึ่งสองปีก็กลับมา หรือบางคนหกเดือน หรือพรุ่งนี้ที่หมอพูดไว้ก็คือกลับมาเลย ก็เป็นไปได้ เพราะนี่มันคือดวง general นะคะ เรื่องระยะเวลาเรากำหนดไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับซีรีส์คนรักเก่าค่ะ